สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับวันนี้ยาตีมคัดสรรเราคัดสรรมาที่เบตงกันครับชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนี่เป็นด้านหลังของเรานี่นะครับเป็นสถานที่ ของที่ทำการชมรมเป็นบ้านพักพิงเด็กกำพร้าในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับ เราร่วมมือกันฮะมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ากับมุสลิมชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเนี่ยร่วมมือกันมานานนะผู้กองฟารุกนะเรามากันตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่อย่างไรฮะผู้กองย้อนอดีตกัน
ประมาณปีห้าหก
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับสิบกว่าปีแล้วนะ
นะครับ สิบกว่าปีใช่ครับ นะเรา
สิบสองปี
เรามาทำอะไรตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเราก็จะมาดูอ่าอะไรล่ะมาดูมาดูโลกกว้างของไอ้ไอ้ที่ไอเยเวงนี่เขาบอกมันมีสถานที่ที่
ครับ อ่า
สวยงามแล้วก็มี พี่น้องของเราอยู่เยอะ
ครับ
ก็อยากจะมาดูซิว่าเขาอยู่กันอย่างไรเนี่ยตั้งใจแรกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เราก็มาเจอคณะทำงานของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเนี่ย
ครับอืม
ก็ชวนเราชวนมาที่ชมรมเขา
ครับเพื่อเพื่อที่จะร่วมมือกัน
เชื่อมกัน
ที่นี่ชมรมมุสลิมสัมพันธ์ไปตรงงานเขาเนี่ยมีหลากหลายนะ
ครับ
เอ่อเรื่องของเด็กกำพร้าแน่นอนเชื่อมโยงกับศรัทธาชนนะมูลที่เราเรื่องของการพัฒนาเยาวชนนี่อาจารย์โซ่ในกลุ่มเขาเรื่องของเอ่อสร้างมัสยิดดูแลมุสลิมอะไรต่างๆเนี่ย
ช่วยเหลืออุบัติภัยต่างๆด้วยนะครับเขาก็ทำกันเดี๋ยวครบองค์กรครบครบวงจรของการช่วยเหลือ
ครับ ครับ นะ ครับ
นะครับ
ด้านหลังเนี่ยคือที่ทำการของชมรมในอนาคตที่นี่เป็นที่เขาเองนะฮะเขาซื้อมาแล้วจัดสรรจัดจำหน่ายไปแล้วก็นำรายได้มาสร้างอาคารทีนี้มันยังไม่พอเพียง
ครับ
นะจะให้ประธาน บริหารชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับคุณติรมิซีบินดาวุฒเนี่ยนะครับได้ เกริ่นนำตรงนี้หน่อยได้พูดคุยกันหน่อยเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คือผมในนามปัจจุบันรับตำแหน่งเป็นประธานชมรมมุสลิมเบตงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าย่างเข้าจะเข้าปีที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ด้านหลังของเรานี่ครับเป็น อาคารสำนักงานชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงและเป็นที่ อนาคตอาจจะเป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าในอำเภอเบตงและเป็นที่ละหมาดสำหรับนักเดินทางเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวเบตง เข้ามาอย่างหนาแน่นคือที่เราเป็นที่สะดวกครับจอดรถอะไรก็สะดวกเป็นสถานที่สี่เลนนะครับเลี่ยงเมืองไปมาเลเซีย ก็สะดวกก็เลยเราเราก็คุยในที่ชมรมว่าเราอาจจะทำเป็นที่ มุสลาสำหรับที่ละหมาดสำหรับนักเดินสำหรับนักเดินทางครับตอนนี้ก็อาคารเราเสร็จไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้งบประมาณอีกสัก เท่าไหร่ดีครับ สามแสนนะครับก็อาจจะอัลฮัมดุลิลละห์ครับนะตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆจากผู้มีจิตศรัทธาที่เรารับบริจาคเราจะทำกินน้ำชาข้าวยำทุกๆวันเสาร์
อ๋อครับ
เพื่อจะให้เสร็จ อินชาอัลลอฮ์ก่อนรอมฎอนนี้เราอาจจะใช้ประโยชน์จุดนี้ที่ที่เสร็จไปแล้วครับของก่อนรอมฎอนนี้ครับเราอาจจะเวลามอบทุนอะไรเราจะย้ายมามอบทุนณจุดนี้เลยนะครับ
มอบทุนการศึกษาเด็กกำพร้า
เด็กกำพร้าครับมอบทุนศึกษาเด็กกำพร้าประจำเดือนของเราครับทางมูลที่ศรัทธาชน support จุดนี้อยู่ครับกับกับชมรมอยู่ครับ
ครับอ้าวอาจารย์โซฮะเป็นไงบ้างเอ่อวิธีการหาปัจจัยหรือเอ่อ อนาคตเสร็จแล้วสถานที่แห่งนี้จะเป็นจะสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ
ครับก็คืออาคารที่เรา ผม อาจารย์โซนะครับอยู่สการีเป็นครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเก้าสิบสี่บ้านบ่อน้ำร้อนก็ทำงานเกี่ยวกับเด็กกำพร้าครับก็เป็นที่ปรึกษาของชมรมอ่าแล้วก็สิ่งที่เราเห็นด้านหลังก็คือก็คือใกล้จะเสร็จแล้วแต่เราอยากจะได้ให้เสร็จเร็วๆพยายามจะให้ได้ช่วงรอมฎอนนี่อยากจะให้ได้อยู่แล้วก็จะเราต่อไปก็เหมือนที่ประธานว่าหลังจากนี้ก็คือ เราจะได้มอบทุนทำอะไรกิจกรรมตรงนี้ก็เวลาเราอยู่ตรงนี้เราสามารถมองของที่อยู่ข้างหน้าว่าเราจะทำไงที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็คืออยากจะได้ให้ได้ตรงนี้ให้เสร็จถ้าเสร็จเมื่อไหร่แล้วความรู้สึกว่าโอ้ยมัน มันอินชาอัลลอฮ์เราจะทำในสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็คืออาคารตรงนี้ต่อก็จะวางแผนว่านี่ว่าจะทำยังไงต่อไปแต่วิธีการหาเงินของเราก็คือเหมือนที่ว่าก็คือทุกวันเสาร์เราจะทำข้าวยำ เราจะทำข้าวยำ เพื่อรับบริจาค
ครับ
ได้กี่บาทก็อาจจะได้สักสองสามพันสามพันมั่งสองสามพันก็คือทยอยเก็บทุกทุกทุกวันเสาร์วันเสาร์แล้วก็มาสร้างก่อสร้างตรงนี้นะครับก็มาสร้างตรงนี้ก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ก็คือชาวเบตงก็ก็ก็สนับสนุนแล้วก็อาจจะขอบริจาคเขามีคนขอจะขอบริจาคแต่ว่ามันจะเสร็จช้าหน่อยถ้าโอกาสได้ให้เสร็จเร็วคืออยากจะได้ <laughs> เราจะทำยังไงบ้างอยากจะได้ให้เสร็จเร็วคือช่วงรอมฎอนนี่ก็คือ อินชาอัลลอฮ์นะก็ขอขอถ้า ผู้ปการะผู้จะผู้ที่สนใจที่จะบริจาคในเรื่อง ทำให้เสร็จก็ ก็อินชาอัลลอฮ์ครับทำได้ครับคือเราพร้อมที่จะ ทำดูแลตรงนี้ให้เป็นอะไรนะเป็นที่ของเด็กกำพร้าเป็นของช่วยเหลือสังคมในเรื่องอาจจะเอาที่พักพิงของผู้ยากไร้คือวางแผนมันเยอะกันแต่ว่าเราเราหมดจากตรงนี้มันมันเยอะแล้วคือมันมันอะไรนะคือถึงถึงสุดจุดที่ว่าจะหาตรงไหนต่อลักษณะนี้
พี่น้องที่รับชมรายการอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับท่านสามารถร่วมบริจาคนะเดี๋ยวจะขึ้นหมายเลขบัญชีของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะเพื่อพี่น้องให้บริจาคตรงเข้ากับชมรมได้เลยนะครับเพื่อให้ มาใช้ประโยชน์ให้แล้วเสร็จในช่วงรอมฎอนนี้จะได้เกิดประโยชน์ทำประโยชน์ได้เลยนะครับเอาไปแล้วฮะอีกท่านหนึ่งกรรมการบริหารชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับเชิญ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อันนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละเนาะทั้งทั่วประเทศไทยนั่นแหละเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมทำงานชมรมมุสลิมสัมพันธ์ให้พวกเราได้ส่งพวกเราให้เกินเกินฝันเกินฝั่งที่ผมที่พวกเราตั้งความหวังไว้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าในทุกท่านขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนทุกความดีกับทุกๆท่านที่มีส่วนสนับสนุนพวกเราครับขอบคุณครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับผู้กองฟารุกคุณมนตรีบ้างเดี๋ยวผู้กองปิดท้ายกันคุณมนตรีฮะคุณมนตรีนี่เป็น ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งท่านก็จะไปหาผู้ใหญ่แล้วก็ ให้ ผู้ใหญ่นั้นได้ร่วม สร้างอาคารลักษณะอย่างนี้นะฮะ
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับตลอดสิบปีที่ผ่านมาที่ เราได้รู้จักชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะฮะจากก้าวเล็กๆจากห้องเล็กๆนะครับ โดยอาศัย สถานที่ของกรรมการชมรมในการที่จะดูแลเรื่องเด็กกำพร้าก็ดีหรือส่วนอื่นก็ดี สิ่งนี้คือความภาคภูมิใจ ของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงและชาวเบตง นะครับเพราะว่าการเติบโตก้าวหน้าเนี่ยนะฮะทำให้ผมนึกถึง ในอดีตของมูลนิธิศรัทธาชนเหมือนกัน
ศรัทธาชน ครับ
นะครับการก้าวหน้าจนเราได้ฐานที่ที่เป็นสบีลิลาแล้วก็เป็นดาวะแห่งอิสลามในครั้งหน้าต่อไปนะฮะอันนี้เป็นด้านภูมิใจแล้วต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะฮะน่าจะมีอะไรมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอเราให้ กรรมการ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะฮะได้ทำหน้าที่นะฮะนี้ต่อไปนะฮะจนกว่า อัลลอฮ์จะ กลับไปสู่พระองค์นะครับก็ร่วมกันนะครับยินดีนะครับ
ครับคุณยุบฮะมาด้วยกันตรงนี้นะฮะ
ก็
เชิญครับ
มา ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้อง เอ่อร่วมกันบริจาคนะครับให้กับชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงให้ได้ สำเร็จรุ่ล่วงใน งานของ ความตั้งใจนะของพี่น้องที่นี่นะครับอีกไม่มากแล้วนะครับประมาณ สามแสน บาทอย่างที่ครูโซว่า บริจาคกันได้นะครับผ่านเลขที่บัญชีของมูลที่ของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงโดยตรงได้เลยนะครับตามที่ขึ้นอยู่
ครับ
หน้าหน้าจอนี้นะครับ
ผู้กองฟารุกครับปิดท้ายตรงนี้เรียนเชิญฮะ
ท่านผู้ชมครับสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญเพราะว่าหนึ่งนะครับเป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าสองเป็นสถานที่ทำงานของชมรมมุสลิมสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลืองานของอัลเลาะห์นะครับและก็อันที่สามก็คือจะเป็นที่ละหมาดนะครับของให้ผู้เดินทางมาด้วยฉะนั้นจึงมี คุณค่ามากสำหรับสถานที่แห่งนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับร่วมกันนะครับสร้าง ทำบ้านหลังนี้นะครับให้แล้วเสร็จสมบูรณ์เพื่อจะได้ทำประโยชน์ให้กับงานของศาสนาต่อไปครับ
ครับพี่น้องผู้ชมที่เคารพรักครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของความดีที่ท่านจะได้ทำซอดะกอฮ์ญาริยะห์อันนี้เขาจดทะเบียนเป็นเป็นของมัสยิดแล้วนะครับเป็นส่วนกลางจริงๆนะที่ดินบริเวณแห่งนี้เนี่ยมีที่ที่เขาจัดสรรขายไปแล้วที่สถานที่ของชมรมเนี่ยอย่างที่ผู้กองเรียนครับเป็นสถานที่ละหมาดเป็นบ้านพักพิงเด็กกำพร้าเป็นสถานทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมงานศาสนาของอัลลอฮ์นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านจะได้ร่วมมือกันซอดะกอฮ์ญาริยะห์จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ทานไหลรินที่ถึงแม้ว่าผู้ที่กระทำจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วความดีก็ยังไหลรินไปสู่เขาอยู่นะครับเอาละครับท่านสามารถร่วมบริจาคใน หมายเลขบัญชีดังกล่าวนี้ได้นะครับวันนี้มูลที่ศรัทธาชนยาตีมทีวีวันนี้โอกาสดีฮะอาจารย์โสภาไปเยี่ยมเด็กกำพร้าที่นี่ซึ่งแม่พิการด้วยก็เป็นงานที่ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เนี่ยได้ร่วมมือกันกับศรัทธาชนเรานะครับ พี่น้องบริจาคโดยที่ มั่นใจได้เลยว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของความดีที่ ชาวเบตงแล้วก็ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงร่วมมือกันนะฮะผลักดันให้อาคารนี้ได้แล้วเสร็จเพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคมกันต่อไปลาไปก่อนครับเชิญฮะเอ้ายังมีเรื่อง ปัจจัยที่เราเตรียมมามอบให้กับทางชมรมนะครับ เพื่อให้ได้เกิดประโยชน์ร่วมสร้างนะฮะอาจจะไม่มากแต่ว่านี่เป็นทุกครั้งที่มาเราก็จะติดไม้ติดมือมาพี่น้องก็จะฝากมาร่วมบริจาคให้กับ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงตรงนี้นะครับอ้าวอยากจะกล่าวอะไรปิดท้ายตรงนี้ฮะเชิญครับ
ยะซากุลลอฮ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็คือ ขอบคุณมากนะครับอย่างน้อยๆก็เราได้สิ่ง ที่ได้มาก็จะได้ จัดการให้เสร็จให้แล้วเสร็จเร็วๆขึ้นแล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ร่วมบริจาคกับทางชมรมเราเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ครับเพื่อโลกนี้และโลกหน้าที่เราจะอยู่ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ช่วงรายการยะตีมคัดสรรต้องลาไปก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Oh, Alright. Ooh.